มันนิสัยมันชอบอยู่รูปเดียวรูปเดียว คือมันสนุกแก่การทำจิตภาวนา มีงานเดียวเท่านั้น เพราะเราหวังมากหวังผลหวังรูปหวังผลเราไม่ได้บวชมาเพื่อหาอยู่หากินบวชมาเพราะความอยากเด่นอยากดังนี่ใช่ไหมล่ะ อืม เราบวชมาเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์ต้องการมาต้องการผล ในการอยู่กับหมู่กับคณะเหมือนการคุกคลี กับหมู่กับคณะมันก็ไม่ดีอีกเดี๋ยวก็ได้คุยกันเรื่องนั้นเดี๋ยวก็คุยกันเรื่องนี้ เดี๋ยวก็ถามเรื่องนั้นแล้วก็ถามเรื่องนี้อ้าว มันก็ออกจาก การทำจิตภาวนาที่ จิตมันกำลังดิ่งกำลังเพ่งหรือว่ากำลังพิจารณาทำอยู่นั้นมันก็คลายออกมาคลายมาโอ้มันไม่ใช่นิสัยเราอะ ด่วน ต้องการเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนั้นต้องการเป็นพระอรหันต์เดี๋ยวนี้ นิสัยเราเป็นนิสัยอย่างนั้น นิสัยเรามันนิสัยจริงอย่างไง นัดว่าการพุ่งไม่ได้มันตายก่อนมันไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดตกนรกบกไหม เป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นแล้วก็ไล่ขึ้นไปเป็นเทวดาแล้วก็กลับมาตกนรกอีกหรอว่า ก็แค่นั้นแหละ ทางเดียวเท่านั้นที่จะไม่ตกนรกไม่จมในนรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดก็คือจิตอรหันต์นั่นมันไปนู่นนะ ก็ไม่อยากจะยุ่งกับหมู่ งานเดียวก็คืองานภาวนา ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตเหลือไว้ปัจจุบัน ลืมชื่อพ่อชื่อแม่ลืมชื่อพี่ชื่อน้องบงสาคนาญาติจำหน้าไม่ได้ ไม่จำได้ไงล่ะ ก็ทั้งวี่ทั้งวันก็อยู่ในปัจจุบันนี่ นั่นน่ะไม่มีช่วงเช้าก็ไม่มีแล้วนี่ นั่นน่ะจะว่าช่วงเช้าวันนี้ปัจจุบันวันนี้ไม่ใช่นะปัจจุบันปัจจุบันก็คือเดี๋ยวนี้ ไม่มีช่วงเช้า อยู่ในปัจจุบันทำอะไรก็อยู่ปัจจุบันอยู่ปัจจุบันไม่มีช่วงเช้าไม่มีช่วง สายช่วงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงค่ำช่วงมืดคือมีไม่มีมืดไม่มีแจ้ง ไม่มีกลางวันกลางคืน นั่นแหละอยู่ปัจจุบันตลอดตลอดตลอด มันก็จะไปไหนล่ะการองค์ภาวนามันก็อยู่ตลอดดี จะเอาอะไรล่ะ พี่น้องวงศาคณาญาติก็ลืมหมด สิ่งเลวๆซ้ำๆก็ลืมหมด เหลือไว้แต่สิ่งที่ดีๆในปัจจุบันมีพุทโธธัมโมสังโฆเป็นต้นนะ มีมรณสติอยู่ทุกเมื่อเป็นต้นอย่างนั้น มีการพิจารณากาย อืม เป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นหรือพิจารณากายลงสู่พระไตรลักษณ์ญาณเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ตลอดนะ แล้วจะไปยุ่งอะไรอ่ะ แล้วใครจะเด่นใครจะดังใครจะ หัวเราะใครจะร้องไห้ใครจะเป็นใครจะตายเรื่องของใครเรื่องวันเรื่องของเราในปัจจุบันแล้วจะอยู่เป็นปกติของเรานี่นี่เรียกว่าปฏิบัติธรรมถูกทาง ที่เป็นสัมมาทิฏฐิเต็มภูมิ ส่วนมากมันไม่ค่อยมีดีเห็นไหมล่ะ นี่ก็คุยกันเออไปเป็นฝูง ไปทำนั้นดีนะไปภูนั้นดีนะ โทรศัพท์ก็แนบไปก็โทรหากันว่าโอ้เดี๋ยวนี้ ผมอยู่ที่สันภูนี่ผมทุกข์ยากลำบากมากว่าเอาไปแล้ว เห็นไหมเลย มันส่งนอกไปหมดนะ เดี๋ยวก็คิดนั่นเดี๋ยวก็ปรุงนี่ก็ไปคิดทำไมมันส่งนอก นั่น ส่งภายในนี่ดูจิตดูใจของตัวเองเนี่ย นั่นในการภาวนาที่ถูกที่ต้องนะ ไม่ใช่ว่าไปยุ่งกับคนอื่น คนอื่นเขาจะดีคนอื่นจะไม่ดีเรื่องของเขานี่เรื่องของเราล่ะ การปฏิบัติธรรมใหม่ๆต้องเป็นอย่างนี้ อย่าไปยุ่ง กับครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้เขาจะไม่ดีหรือเขาจะดีเรื่องของใครเรื่องก็มาเรื่องของเราเอาตัวเองให้ตลอดรอดฝั่งที่ก่อนค่อยว่ากันภายหลัง อย่าไปคิดเพราะว่าการมรรคไอ้การ ที่จะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล เราต้องตัดสินปัญหาทุกสิ่งอย่างออกไปจากใจให้หมดทั้งสิ้น อย่าให้มีความนึกตึกตองใดๆทั้งสิ้น อย่าให้มีความพะวักพะวงใดๆทั้งสิ้น อย่าให้ตัวปรุงตัวแต่งสัญญาจำได้หมายรู้ที่ไม่ดีเข้ามากวน ทิ้งทั้งหมดจึงเหลือไว้ปัจจุบัน ปัจจุบันดีแล้วนั่น ตัดสินลงปัจจุบันนั่นว่าตัดสินศีลก็รวมลงปัจจุบัน ใจก็ลงปัจจุบัน เมื่อตัดสินใจลงปัจจุบันมันก็อยู่เป็นปกติไม่พะวักพะวง ไม่กระตือรือร้น บุญกุศลก็เกิดเต็มเม็ดเต็มหน่วย อยู่ในปัจจุบัน ไม่มีอดีตไม่มีอนาคต ไม่คิดว่าพรุ่งนี้จะไปนั่นจะไปนี่ไม่คิด แม้นพูดไว้แต่ก็ไม่ได้คิด พูดแล้วก็จบตรงนั้นลงปัจจุบันปั๊บนั่น นั่นแหละผู้ภาวนาเป็น ลืมพี่น้องวงศาคณาญาติ อย่าเอาเชื้อ ตัวพี่ตัวน้อง มาเป็นตัวปิดกั้นทางเดิน อย่าเอาเชื้อ ผู้เป็นวงศาคณาญาติมาเป็นตัวปิดกั้น ขวางทางมรรคผลพระนิพพาน ช้า ไปได้ช้า ถ้าใครทำได้แบบนี้ผู้นั้นไปได้ไว จิตรวมไว้ จิตเป็นหนึ่งไว้อยู่ตลอดเวลาตลอดเวลา ไม่มีคำว่าเพราะวักพะวง ห่วงหน้าเพราะวงหลัง ไม่คิดเพราะตัดสินแล้วคือตัดสิน ศีล ใจ ตัดรวมเป็นที่ตัดสิน ศีลตัวมันยาวเอาออกให้มันสั้นเข้ามา ตัดสินลงปัจจุบันคือศีลตัดสินลงปัจจุบัน ให้อยู่ปัจจุบันเป็นปกติ ปัจจุบันดีแล้ว ไม่ได้พลาดแล้ว ไม่มีคำว่าผิด หลักธรรมหลักวินัย ไม่มีคำว่าจิตใจพระวักพระวง นี่เรียกว่าตัดสินลงปัจจุบัน ถ้าใครทำได้ผู้นั้นไปได้ไว เป็นสติ มีสติอยู่ทุกเมื่อ เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ อย่างเร็วเจ็ดวันอย่างช้าเจ็ดปี ก็สามารถที่จะโค่นในวิชาเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้ ถ้าใครทำได้ผู้นั้นเลิศผู้นั้นประเสริฐ นี่เรียกว่าตัดสินลงในปัจจุบัน ในส่วนมากก็นี่เป็นที่พระวักพระวง คิดนั่นคิดนี่ เดี๋ยวก็คิดปรุงเดี๋ยวก็แต่งตามปฏิปชาผู้มีกิเลสนั่นแหละ มันก็หักเว้น แต่ถ้าครูบาอาจารย์มีอยู่ มันจะเป็นไปได้ยังไง นั่นแหละ ปฏิปทาของพ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้ที่หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังผลทุกลูกท่านจะตัดสินปัญหาลงปัจจุบัน ถ้าตัดสินปัญหาลงปัจจุบันไม่ได้ แสดงว่าเดินมรรคผิด ตัดสินปัญหาลงปัจจุบันจึงเรียกว่า มรรคแปดศีลนั่นแหละขึ้นก่อน ศีลสมาธิปัญญา ศีลตัวนี้ยาวตัดสินให้มันศีลสั้นลงมา คือให้มันอยู่ในปัจจุบันนั่นจึงตัดสินใจลงในปัจจุบันนั่นแหละศีลสมาธิปัญญาเลยเป็นการตัดสินใจลงในปัจจุบัน ไม่มีคำว่าพระวักพระวง ดีแล้วในปัจจุบันก็คือจบตายก็ตายปัจจุบัน นั่นแหละ ดีก็ดีปัจจุบัน ชั่วก็ชั่วปัจจุบันแต่เราจะไม่ชั่วอีกไง เราขอดีในปัจจุบัน แม้นตายเราก็จะไม่ทำชั่วอีกตลอดอนันตกาล นี่เรียกว่าตัดสินลงปัจจุบัน ตัวนี้ จะทำให้จิตใจหนักแน่น อาจหาญ เคารพพระพุทธเจ้าแบบสุดโต่ง นี่หลวงปู่ทำมาก่อนที่เป็นฆราวาสเนี่ย ตอนแล้วตอนแรกก็พระวักพระวงศ์ ภาวนาไปมันก็มีอะไรมาขวางอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็ความคิดความนึกปรุงแต่งคนนั้นเป็นอะไรมาพ่ออยู่ยังไงแม่อยู่ยังไงพี่น้องอยู่ยังไงการงานเป็นยังไงตามปฏิปทาผู้มีกิเลสเปรตผีนั่นแหละ มันก็ไม่ลงสักทีที่ เพราะมันตัดสินลงไม่ได้อะ คือมันตัดสินใจ รวมศีลเป็นการตัดสินลงไม่ได้รวมบุญเป็นการตัดสินลงที่ใจไม่ได้มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไม่ว่าคำว่าเราก็เป็นก่อนนั่นแหละ มวยวัด วัดจิตวัดใจวัดโน่นวัดนี่สารพัดที่มันจะเป็น กว่าที่มันจะลงได้โอ้ แค่ลบดาตายเหมือนกันนะแต่ถ้ามันเห็นนี่ เห็นครั้งแรกที่มันลงเห็นครั้งแรกที่มันรวม จับต้นชนปลายได้เลย ตอนนี้ไม่มีคำว่าพลาดอีก อ๋อมันมาอย่างนี้ทางเดินของมัน อ๋อที่ใบลอยมันจะรวมมันรวมมาอย่างนี้อ๋อรู้ทางพอรู้ทางปั๊บ ลงปัจจุบันปั๊บเลย วางไปละไม่คิดถึงอะไรอีก สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้ รวมก็เห็นสักแต่ว่ารวมรวมไปแล้ว นั่น ก็รู้ว่ารวมก่อนที่จะรวม มันมีจิตที่ผาดโผนสอดรู้สอดเห็นก็ทราบ แต่ไม่ได้สนใจสิ่งนั้น อันนั้นไม่ใช่ของแท้ ของแท้ เป็นฐีติจิตคือจิตมันนิ่งมันไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งไม่มีหญิงไม่มีชาย เป็นจิตที่เรียกว่าฐีติจิต จิตจิตเดิมหรือเข้าสู่อัปปนานั่นแหละ คือจิตเดิมๆมันตัวนั้น มันไม่มีหญิงไม่มีชาย ไม่มีสัตว์ บุคคลตัวตนเราเขาใดๆตัวนั้น ถ้าเห็นจุดนั้นปั๊บก็จะทราบทันทีว่า วิถีจิตที่การเดินทางของมันกว่าที่จะไปถึงจุดนั้น ก็เหมือนกับคนที่หลับสนิท นอนหลับสนิทและนอนแล้วละเมอเพ้อฝัน ผู้ที่นอนหลับสนิทจะมีสุขภาพร่างกายดี หน้าตาผ่องใส สติกำลังปัญญาเฉลียวฉลาด ผู้ที่นอนหลับสนิทเนี่ยผู้ที่นอนหลับไม่สนิท ฝันปรุงแต่งละเมอเพ้อฝันต่างๆนานา หน้าตามัวหมอง สติกำลังปัญญาไม่เฉลียวฉลาด นี่จะต่างกันแบบนี้ ดังนั้นผู้ที่มี จิตที่เข้าอัปปนาตลอดตลอดลงสู่ฐีติจิตตลอดผู้นั้นจึงมีสติกำลังปัญญาที่หนักแน่นฉลาดรักแหลม รอบรู้ ในโลกธาตุต่างๆหมายถึงโลกธาตุจิตโลกธาตุใจ โลกธาตุสัญญาจำได้หมายรู้คือจะรู้รู้เขารู้เรารู้สิ่งไหนใช่ไม่ใช่รู้สิ่งไหนควรไม่ควร นี่คือภาคปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้ ผู้นั้น ก็จะรู้สภาวะ แห่ง การ อยู่ในภาคปฏิบัติอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เรียกว่าเป็นวสี นี่สภาวะที่มันเกิด การในภาคปฏิบัติมันจะเป็นวสี วสีตัวนี้หมายถึง เป็นอัตโนมัติ หรือเข้าออกอย่างช่ำชอง เข้าออกอย่างช่ำชองรวดเร็ว เรียกว่าเป็นวสี หรือจะว่าเป็นอัตโนมัติคือเข้าออกได้อย่างรวดเร็ว การเข้าการออกมีสติมีกำลังปัญญาเต็มที่ ทำให้เวลาที่อยู่เป็นปกติ แต่เป็นผู้ที่เบิกบาน เป็นผู้ที่หนักแน่น เป็นผู้ที่ไม่สะทกสะท้านหวั่นไหว ต่อภัยอันตรายต่างๆและเป็นผู้ที่ไม่หวั่นไหว เมื่อความชั่ว เข้ามาโหมกระหน่ำหรือโลกธรรมแปดเข้ามาโหมกระหน่ำ ผู้นี้จะไม่สะทกสะท้านใดๆจะเป็นปกติ ถ้าใครทำได้ถือว่าปฏิบัติถูก นี้คือภาคปฏิบัติ ถ้าทำไม่ได้ทำไม่ถึงก็เร่งรีบภาวนา การคุกคีด้วยหมู่คณะ เป็นทางที่เนิ่นช้า เป็นทางที่ล่อแหลมเลี้ยวแหลม ไม่สามารถที่จะเป็นหนทางที่สะอาดสะอ้านสว่างไสวถึงมรรคถึงผลถึงสถานที่ที่อยู่สบายเรียกว่านิพนิพพานจุดนั้นได้ยากที่สุด ไปได้ยาก แต่ถ้า รู้ กระทางที่เดินอย่างรวดเร็วเข้าไปได้ไว ดังที่พูดให้ฟัง จะขึ้นอยู่อุปนิสัยวาสนาบารมีของแต่ละรูปแต่ก็ใช่แต่มันก็หากเป็นความจริง อย่างนั้นพระพุทธเจ้า คงจะตรัสรู้เมื่อปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเป็นผู้อุปถาก ทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสรู้เป็นโพธิญาณเมื่อปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหนีจากพระองค์ อย่างนั้นการปฏิบัติธรรม ถ้า เกิดความกลัวเกิดขึ้นอยู่ที่จุดไหนก็ตามนั้นแลธรรมเกิด ถ้าไม่มีความกลัวทุกข์ก็ไม่เกิด ต้องมีความกลัวและต้องรู้จักสิ่งที่ลี้ลับเร้นลับภายในจิตของตัวเอง จึงจะสามารถแยกแยะ ผิดถูกชั่วดีได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าปฏิบัติไปถึงจุดนั้นก็จะทราบเองของใครของมันเป็นสันทิฏฐิโก มีการรู้เองเห็นเอง แต่ถ้าปฏิบัติไม่ถึงก็ เรียกว่า จับปูใส่ด้ง หมุนเวียนเปลี่ยนไปหรือเป็นมดแดงไข่ตอบเออจับขอบด้งแล้วก็ไต่ลอดไปก็คิดว่าที่ก็ที่ใหม่แต่ผลสุดท้ายก็ที่เก่า หมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่งั้นออกจากขอบด้งไม่ได้ ปู เวลาที่เราจับมารวมกันที่กระด้งนั้นมันก็จะไต่ออกได้อย่างรวดเร็ว จิต ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมยังไม่ถึง ถีติจิตหรือเรียกว่าอัปปนาก็ย่อมที่จะเป็นเปรียบเสมือน ปูที่อยู่ในกระด้ง อยู่ในตะกร้าอยู่ในกันตะบุงที่จะไต่ออกมาได้อย่างรวดเร็ว สติ ตัวนั้นแล เป็นตัวผู้ดูแลไม่ให้พวกปูพวกนี้ออกจากภาชนะนั้นๆถ้าขาดสติการทำจิตภาวนาก็ไม่ไปถึงไหน ต้องมีสติอยู่ทุกเมื่อ จิตจะรวมไม่รวมสติตัวนั้นแลเป็นตัวรวมอยู่ในปัจจุบัน เมื่อมหาสติเกิดปั๊บ มหาปัญญาก็เกิด นั่นสติ ตัวนี้จึงเลิศจึงประเสริฐที่สุดใครๆสามารถที่จะยังสติให้อยู่ทุกเมื่อ ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มดื่มทำนั้นแลสัมมาสติเต็มภูมิผู้ปฏิบัติธรรมไปได้อย่างรวดเร็ว ถ้าสัมมาสติเกิด เมื่อสัมมาสติเกิดสัมมาสมาธิก็เกิด เมื่อสัมมาสัมมาสมาธิเกิดสัมมาปัญญาก็เกิดโค่นอวิชชาได้ โลภโกรธหลงไม่สามารถเข้าไปสถิตในจิตในใจได้นี่ทำมาเป็นอย่างนั้น ท่านที่เป็นฆราวาสเนี่ย มัวแต่ฟังคำสอนของครูบาอาจารย์ แล้ว ตัวเองเป็นยังไง อาจารย์นั้นก็เทศอย่างนั้นอาจารย์นี้ก็เทศอย่างนี้ อาจารย์นั้นก็ว่าอย่างนั้นอาจารย์นั้นก็แนะนำอย่างนี้และอาจารย์ตัวเองยังไม่เกิด ยังไม่รู้สภาวะแห่งการปฏิบัติธรรมที่ถูกที่ต้องก็เลยต้องแสวงหาครูบาอาจารย์วัดนั้นบ้างวัดนี้บ้าง หรือพระธุดงค์ไปจุดนั้นบ้างจุดนี้บ้าง เพราะยังไม่เห็นพระสัทธรรม เมื่ออาจารย์เกิดปั๊บ ทันทีปั๊บตอนนี้ไม่แสวงหา ที่ไหนก็เป็นป่าที่ไหนก็เป็นอาจารย์ที่ไหนก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม นั่นเรียกว่า ถึงจุดนั้นแล้วจะเป็นเหมือนลักษณะกายวิเวก จิตวิเวก เหมือนกับแยกออกจากหมู่จากคณะ อย่างสิ้นเชิง เรียกตามภาษาธรรมว่ากายวิเวก เมื่อกายวิเวกจิตมันก็วิเวก แม้นก็อยู่แม้นอยู่กับหมู่กับคณะ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ตาม ก็เหมือนกับกายวิเวก จิตวิเวกเพราะช่วงนั้นมันเป็นกายเดียวจิตเดียว เมื่อกายเดียวจิตเดียวเกิดจึงไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับทางโลกอีกจะเป็นปกติแห่งกายเดียวจิตเดียวที่รวมถึงกายวิเวกจิตวิเวก นี่ภาคปฏิบัติ จะไปอยู่กับหมู่กับคณะกับพวกกับอะไรก็เป็นปกติถ้าถึงระดับนั้น แต่ระดับเบื้องต้น ต้องอยู่ในกายวิเวก จิตวิเวกเป็นการส่วนตัว เหมือนที่เล่าให้ฟังคือไม่คุกคีด้วยหมู่คณะ ไม่คุกคีด้วยคำพูดไม่คุกคีด้วยการงานไม่คุกคีด้วยการสร้างโน่นทำนี่ นั่นแหละไม่คุกคี แต่ว่าคุกคีด้วยหมู่ด้วยคณะก็คุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้แหละคุกคีด้วยหมู่ด้วยคณะคุกคีด้วยการด้วยงานเดี๋ยวก็ทำโน่นเดี๋ยวก็ทำนี่ เดี๋ยวก็ก่อก่อนั่นสร้างนี่เนี่ยคุกคีกันอยู่อย่างนั้นไม่มีวันที่จะจบสิ้นมันก็ได้แค่นั้น แต่ถ้ายุติในการคุกคี เริ่มต้นใหม่ๆในภาคปฏิบัติเนี่ยมันก็ต้องเอาจริงเอาจังหลีกลี้หนีจากหมู่จากพวก เข้าสู่ป่าหรือเข้าสู่สถานที่ที่สมควรแก่อุปนิสัยของตัวเองแล้วก็ทำจิตภาวนา นี่เริ่มต้นของมัน หลวงปู่ธรรมมาตั้งแต่เป็นฆราวาสเนี่ยเรื่องของพวกนี้ ตอนแรกก็ปฏิบัติธรรมกับครูบาอาจารย์นั่นแหละ ไม่ได้ไป มันเป็นปกติ ฝึกอบรมบ่มนิสัยนั่งรวมกันทั้งก็ที่แล้วก็ฟังไป มันไม่ไปอ่ะ มันก็คิดโน่นปรุงนี่แต่งนั่นไปตามปฏิภาษามันนะ นี่ คงจะเป็นนิสัยเราที่ไม่ดี ผลสุดท้ายก็ได้ไปสถานที่อยู่คนเดียวที่ พอได้อยู่คนเดียวปั๊บเริ่มเลยอ๋อกายวิเวกเป็นแบบนี้ เมื่อกายวิเวกมันเกิดความกลัวที่ นั่นเมื่อมันเกิดความกลัวปั๊บเกิดขึ้นมันก็เริ่มจิตวิเวกที่ ไม่มีใครที่จะมายุ่งแล้วตอนนี้หาวิธีการออกหาวิธีการยึดยึดอะไรนี่แหละจึงยึดพุทโธธัมโมสังโฆ มันยึดปั๊บเลยนะ ไม่มีจุดอื่นที่จะยึดแล้วไม่มีหมู่ไม่มีพวกไม่มีคณะเออไม่มีพวกหรืออะไรล่ะหมู่คณะที่ปฏิบัติธรรมในสมัยเป็นฆราวาสอยู่นี่มันก็เลยเป็นนิสัยเลย อ๋ออยู่คนเดียวนี่มันได้ดีอย่างนี้ มันเหมือนมีสติอยู่ทุกเมื่อ เสียงอะไรกุ๊กกิ๊กหน่อยไม่ได้ สติรวมปั๊บรวมปั๊บรวมเพิ่มลงที่กายนี่แหละ เขามันตกใจนี่มันระแวดระวังกายมาตลอดอ๋อมันดีอย่างเงี้ย ปฏิบัติไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆจากสติที่มันน้อยนิดมันก็ค่อยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นี่นะเมื่อสติมากขึ้น มันเหมือนกับการชั่งน้ำหนักล่ะ สมัยก่อนที่สติอ่อนนี่ น้ำหนัก ของตัวปรุงตัวแต่งเนี่ย มันแรงกว่า แต่เวลาสติมากขึ้นเหมือนกับ เอาก้อนหินหรือเอาสิ่งของมาถ่วงให้มันหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยมันก็ตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยเมื่อถึงจิตมันอยู่ในเป็นกลางๆอันนี้พูดถึงปฏิบัติใหม่ๆนะ จิตมันเป็นกลางๆเนี่ยมันจะมองเห็นการปรุงการแต่งที่แรงขึ้นคือมันเห็นกันไงน่ะ คลื่นมันตรงอ่ะ คลื่นมันตรงเนี่ยเวลาที่เราใช้โทรศัพท์คลื่นมันตรงหรือเราดูนั่นดูนี่คลื่นมันตรงภาพมันจะชัดเสียงมันจะชัดแต่ถ้าคลื่นไม่มันไม่ตรงมันจะค่อยเสียงไม่ค่อยชัดภาพก็ไม่ค่อยชัดเช็คเช่นเดียวกัน เมื่อปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมไปถึงจุดกลางจุดหนึ่ง เสียงก็จะชัดขึ้นได้ยินไกล ภาพก็จะชัดขึ้นสัญญาจำได้หมายรู้ก็จะชัดขึ้น ถ้าขาดสติ ไม่มีปัญญาคือทั้งไม่มีสติไม่มีปัญญาที่จะเข้าไอ้ในช่วงนั้นเมื่อสติถึงระดับนั้นปัญญาไม่ส่งผลก็จะเกิดงุ่นง่าน ช่วงนั้นนะช่วงที่เป็นกึ่งกลางนี่ถ้าปัญญาไม่ถึงมันเนี่ย มันจะหงุดหงิดงุ่นง่าน วุ่นวาย ภายในของมัน เหมือนจะเป็นบ้า ในช่วงที่มันรู้มันเห็นกันน่ะคือมันจูนขึ้นก็หากันแบบชัดเจนที่สุดเสียงก็ได้ยินชัด เสียงอยู่ไกลๆก็ได้ยินสัญญาจำได้หมายรู้ที่ตั้งแต่เกิดโน่นหรือตั้งแต่อยู่ในครรภ์โน่นหรือตั้งแต่ก่อนเข้าปฏิสนธิในครรภ์มารดามันก็จะเกิดในขณะนั้น ถ้าปัญญาไม่มี ก็จะหลงในสิ่งนั้นเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงกึ่งห้าสิบกับห้าสิบ ถ้าปัญญามีตัวนี้ชั่งน้ำหนักทางดี ตัวนี้ก็จะหนัก เห็นไหมล่ะหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละก็จะเห็นตัวปรุงตัวแต่ง เล็กเข้าเล็กเข้า เล็กเข้าเล็กเข้า แม้นการปรุงการแต่ง ตัวที่อยู่ตรงนี้ที่เป็นสติ ตัวเราที่รู้อยู่นี่ ไม่สะทกสะท้านแปลกนะ เมื่อมันเอียงมาทางด้านดีเนี่ย ตัวนั้น จะเบาลงไปเรื่อยๆเบาลงไปเรื่อยๆเพราะคลื่นทางดีมันหนัก ตัวนั้นก็ค่อยจางไปเรื่อยๆจางไปเรื่อยๆจางไปตัวนี้หมายถึง ไม่สามารถที่จะทำลายใจได้ คือเห็นภาพนั้น เห็นสัญญาเก่าๆนั้นลึกถึงเมื่อไหร่ก็เป็นปกติ เห็นไหมล่ะชั่งน้ำหนักทางดีมันมากขึ้นมากขึ้นสัญญาก็ค่อยจืดจางไปเรื่อยจืดจางไปเรื่อยๆเหมือนเกลือที่เติมน้ำเยอะๆก็จะค่อยจืดจางแห่งความเค็มเชกเช่นเดียวกัน เยอะเข้าเยอะเข้าความเค็มก็จางไปเรื่อยจางไปเรื่อยจางไปเรื่อย นั่นแหละ เอาก็น้ำ ท้องมหาสมุทร สุดสาคร ที่เป็นน้ำจืด กับเกลือเพียงถ้วยเดียวมันเข้ากันไม่ได้ นั่นแหละเมื่อสติมากขึ้นมันเป็นอย่างนั้น ความคิดที่เราเรียนซ้ำๆเมื่อถึงระดับนั้นไม่สามารถเข้าไปยุ่งในใจ เมื่อไม่สามารถเข้าไปยุ่งในใจได้ปั๊บตอนนี้ มันจะมากขึ้นด้วยสติ ตัวปรุงตัวแต่งเหมือนพยับแดด นี่การทำจิตภาวนา มันต้องเป็นไปตามนั้นตามมรรคในทางเดินที่ ถูกต้องดีงาม ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บจะเป็นไปได้เลยจะดีเลยอย่างนั้นต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้เห็นนั่นเห็นนี่รู้นั่นรู้นี่อุ้ยภาวนาได้รวดเร็วคงมีบารมีเก่าโอ้อย่าไปคิดอย่างนั้น กล้วยยังไม่สุก คิดว่ากล้วยสุก ผลไม้ยังไม่สุกก็คิดว่าผลไม้สุก มันยังฝาดอยู่ ยังมีกลิ่นหืนอยู่ มันยังไม่รสมีรสชาติที่หวาน อย่างนั้นในสมัยพุทธกาลนี่ท่านจึงอบรมบ่มนิสัยตัวนี้ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ยิ่งสมัยหลวงปู่มั่นกึ่งพุทธกาลเนี่ย ท่านจะให้อบรมบ่มนิสัยตัวนี้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ศีล วิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิต้องเสมอกัน ศีลมากไปก็ไม่ได้ นั่น ศีลน้อยไปก็ไม่อยู่ สมาธิก็จะเช่นเดียวกันต้องเสมอกันไง ต้องให้ศีล สมาธิปัญญาเสมอกัน เมื่อศีลสมาธิปัญญาเสมอกันเรียกว่ามรรคสมังคี หรือมรรคสามัคคีกันเมื่อมรรคสามัคคีกันปั๊บนั้นแลจิตมันก็จะว่าง เมื่อจิตมันว่างนั้นแล มันจะวางกลางของมัน มรรคสมังคี มรรคสามัคคีกันไม่เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าอ้าวเจ้านี้เอาสมาธิดุนดุนสมาธิอย่างเดียวก็สามารถทรงมรรคทรงผลเป็นไปไม่ได้ โอ้ก็นี้เอาปัญญาอย่างเดียวก็จะทรงมรรคทรงผลเพราะ สุขวิปัสสโกปัญญาวิมุตติเป็นไปไม่ได้ ถึงจะเป็นเจโตวิมุตติหรือว่าสุขวิปัสสโกหรือปัญญาวิมุตติ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เทศไว้เลยว่า ศีลสมาธิปัญญาต้องสามัคคีกัน เรียกว่ามรรคสมังคี จึงจะสามารถส่งผลให้เห็นจิตที่วางกลางอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ผลไม้ ก็สุกงอมเต็มที่ ไม่มีคำว่าชิงสุกก่อนหาม ผลไม้อะไรก็ตามสุกเต็มที่รสหวานอร่อยอร่อยนี้แลถึงขั้นระดับนั้น ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บก็โอ้ยเป็นเลย รวดเร็วเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ อย่าลืมว่าหลวงปู่เนี่ยตั้งแต่อายุสิบเก้าปีนะ